ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับจุงจ้า วันนี้พามาชมดอกกล้วยไม้นะคะ นี่นะคะเป็นดอกกล้วยไม้ที่อยู่ด้านหน้าบริเวณโบสถ์นะคะ ของวัดจำปาสุรินทร์ นี่นะคะ สวยค่ะ สวยงามมากๆเลยแต่เราไม่ทราบชื่อนะคะ น่าจะเป็นกล้วยไม้ป่า หรือไม่ก็แต่น่าจะไม่ใช่แวนด้านะคะ เป็นกล้วยไม้ที่มีลักษณะ นะคะตรงกลีบดอกจะเป็นสีเหลืองนะคะ มีกลีบห้าแฉกนะคะ ตรงกลางจะเป็นเกสร เกสรมีสีม่วงนะสีม่วงอ่อน ออกสีม่วงนะคะ ตรงด้านตรงกลาง นี่ค่ะ นะคะพามาชมดอกกล้วยไม้สีเหลืองนะคะ น่าจะเป็นกล้วยไม้ป่านะคะ สวยงามมากๆเลย สีขาวก็มี สีม่วงนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามสดชื่นนะคะ ก็นำภาพนะคะ ดอกไม้ ดอกกล้วยไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ชมไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย